เจ้าเป่งบ่ละบ่น้ำแท้ มันแท้สิขาด
เอา
ใส่
เทเอา เทลง ย่างก่อนได้ไหม
น่ะข้อยได้สิฮู้หม่องใด
นี่
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอาปลุง สบายดีเบิดสมองสบอน สบายดีเบิดสุขทุกคน สบายดียามบ่ายๆพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้อง มายามสอนแล้วก็ไปยามตรงน้ำหลีเนาะพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกแฮงเมื่อเช้านี่ นี่เฮ้ย น้ำเฮาบ่ไหลนี่มันสิถึงยัง แต่หมดแดงไผ่ โอ้ย ถือปลาเข็งตัวหนึ่ง กระปู มันน้ำบ่มีเนาะ ฝนตกแฮงพี่น้อง ก็สิมาหายามปลา มายามเบิ่งหม่อง พ่อน้องกันใส่สอน สอนนี่พี่น้อง แบบนี้บ่แม่นใส่ พ่อน้องกันสาน ไม่ใช่ปลา
บ่
จักแล้ว
คือบ่มีปลา
คือสีหนักๆอยู่ ถือปลาขอกับกระปู กระปู
ย่างไปสิใส่ โอ้
น้ำก็เต็มให้หน้าพี่น้องเอ้ย ข้าวเฮาก็สุกเบิดแล้ว นี่นี่ โอ้ย ตัวนี้คือเบาแท้
บ่ถือบ่
<laughs>
ฮะ
ปลารดตัวเดียว
อ๋อสิใส่
เบิ่งหน่อยพี่น้องเอ้ย ข้าวเฮาก็เหลือง ฝนก็ตกบ่หยาบ่เซาจักสิว่าแนวใด
แต่บ่ได้พยายาม
ข้างนี้ไคแน่มันกำลังออก ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง ว่าเฮาสิได้ปลาหลายหรือน้อย มื้อนี้ สิพอได้กินอยู่บ่เนาะ
หน้าบ่ได้ ดูปากเอาไปซิวนะ
บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนเซาเนาะ มืดก็ฟ้าก็ยังมืดยังครึ้มในอยู่ในพี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย แห้ง น้ำจะเต็มให้นา
ออกเมื่อไรเขา
โหปลามันอยู่ทางก้นโห โหลอยไปเลย นิสัย โอ้ย มันขี้เหงื่ออัดเบิดอันนี้เอ้ย <laughs> ปลามันแล้วบ่ถือโตกถือสอน มีแต่ปลาเข็ง มันความกำลังลงอยู่นะเฮ้ย
เด้พ่อ ปลาเต้นกรึบเต้นกรึบอยู่พ่อ มันเด้ปลาน่ะ ลงมาได้แบบ
กวนนี้เคยแบบนึง
เอออยู่ปลา ปลาซิวปลายัง นี่ น้าเบิ่งปลาเบิ่ง
อย่าเข้าไป โอ้ยปลามันได้สิลงบักละไปลัดทางมันเมีย
ขึ้น
ขึ้นมามันมีแต่หมดเด้นะ
พยายาม
น้ำมันไหลบ่แห้งเนาะ ถ้าน้ำไหลแห้งก็ลงแล้วปลาซิวนั่นน่ะเจ้าคือบ่สั่นลงเลย ให้มันลงจักหน่อยก่อนบ่
น้ำไหลปลาซิวแห้งก็ลงเด้ ลงก็ลง
ดึงไปดูบัด ดึงไปดูก้นแง่
ดึงทางก้นมันไปด้วยลูก เออดึงไป เออดึงออกไป ดึงออกไป หลายบ่ <laughs> เดี๋ยวให้พ่อเอาให้พ่อสั่นลงมามันเบิดก่อน
เอ๊ะปลาซิวนะพ่อเด้
มันเต้น อย่าเห็นมันสิเต้นขึ้นไปแล้ว
ที่พ่อถอยหนึ่งบ่แม่แม่กับแม่ไพ่น่ะ
หลายบ่ อันนี้
เอามา
ว้าวเวิร์ดมาเบิ่งดู
มันก็ลงบ่ซิว
เจ้าบ่มากวนมันเนาะ ปลาซิวหำ
มานี่ลงมานี่แม่
เอา ย่อซอยแน่ แป๊บหนึ่ง จับให้ดู งวงมันนี่
เออ มา
จับงวงถัง ปะ ปะบัดนี้ มันพี่น้องเอ้ย เคิ่งถัง ขอนกระถังหมดแหละ ปลากำลังลงหลี่ ปลาซิว เดี๋ยวเฮาก็สิเอาขึ้นมาเลือกก่อนบัดนี้
อย่าเฮ็ดเบิ้ล อย่าเฮ็ด
ขึ้นมาเบิ้ล ขึ้นมา ขึ้น ไปขึ้น คักแล้วกับน้ำนะ บ่จะหน่อยจะลงมายามอีกกับอีพ่อ
เอาหยังก็
เดี๋ยว
ก็เลย
เมือยามซะก่อน เมือเลือกซะก่อน อุ้ย อุ้ย ปลาอีหยังอะ
เขาถ่ายอีพ่อ
อีพ่อก็สิเมือคือกันแหละ ปลาปุกบ่แบบ ไปเลือกปลานำแม่ไป มาเลือกนำกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ เอี๊ยะ เอื้อ พี่น้อง จักปลาพี่ช่างกับปลาพี่ยา เดี๋ยวเราสิมาแยกปลาขอปลาเข็งออกก่อนเนาะพี่น้อง เราจังสิเลือกปลาซิว เลือกกะปูออกก่อน กระซามใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย เฮาได้ขอนกระถังเนาะ ก็สิมาเลือกปลาอันนี้ ปลากัดพี่น้อง มันอยู่ในไหนาเฮาเด้นี่ มันลงไหนา อีปูกินพี่น้อง อีปูกินปลาเฮานำ เดี๋ยวเฮาสิเลือกกะปูออกแล้ว ก็สิเลือกปลาขอปลาเข็งออกก่อนนะพี่น้อง จั่งเลือกปลาซิว ขี้เหงื่อก็พอขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย สารพัดเนาะ
มันสิได้ปลาตัวหนึ่ง เขาปล่อยปลา
เอามา เอามา เขาไปเอากระปุกอันนั้น ปุกปลาออกมาไป
น้องเวทปล่อยปลา
เออ ปงลง
แล้วก็
ปลาขาวมนพี่น้อง ปลาขาวมน หรือว่าปลาขาวหมกบก
เอาปุกตัวไหนมาแม่
เด้กระปุกใส่ปลาขอปลาเข็งนั่น
ปุกตัวไม่เยอะนะ เอ๊ะ
บ่ นั่นกระปุกใหญ่นั่น
แล้วก็ปุ๊กใส่น้ำขี้นี่
แม่น
มาแต่
อีแม่สิเลือกปลาซิว คอเต้นไปแล้ว
หันโดดน้ำ
เลือกเอาปลาซิวไปเฮ็ดปลาแดก เอาเลือกเอาขี้เหยื่อออกเด้อลูกเด้อ ตัวใดมันบ่มีขี้เหยื่อแล้วก็เอา เลือกใส่กระซามนะพี่น้อง เฮาก็สิไปเอือบเกลือแล้วก็เอือบฮำเนาะ ปลาก็งามอีหลี บ่ได้มีขี้เหยื่อพอเท่าใด
มันเป็นบาง
เฮาก็สิล้างน้ำประมาณสองน้ำ แล้วก็จั่งสิไปหมักแม่น เฮ็ดปลาแดก
ปลาแดก
กินกับ
ส้มตำ
หมากขาม
ส้มตำ
อีกแค่เฮ็ดแจ่วกินหมากขามหมากม่วงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
ม่วง
แจ่วปลาแดก อันปลาแดกอันอิหยังก็
ปลาแดก
ปลาซิว
แดกกับแดกปลาแดก
ปลาแดกปลาซิว
นี่ไงปลาซิว
พอดีหมก ลางคนเขาเจ้าก็สิไปเอาอัน
นี่ไง
ไปเฮ็ดอัน เฮ็ดปลาแปเนาะค่ะ พอดีเฮ็ดอันส้มปลาจ่อม
ส้มปลาจ่อม
ปลาจ่อมปลาแปะ
ปลาจ่อมปลาเตะ ปลาจ่อมปลาแตะปะ
ปลาแปะ
ปลาแปะ ปลา คือปลาแปะ
เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ น้องเบิดมาเลือกซอย ฝนตกเปื้อนเปื้อนพี่น้อง เอาออกเด้อขี้เหยื่อนะ บ่แม่นสิฮุบเอาฮุบเอาเด้
ขี้เหยื่อนะ
ต้องเลือกขี้เหยื่อออกนำ
ตัวนี้ดิ
ตัวใดมันมีใบไม้น่ะก็เก็บออก
ตัวใหญ่ดิ
ตัวใหญ่เมี้ยนซะก่อน
อันนั้นมัน มันดูขี้เหยื่อ มันเป็น ยิ้ม ยิ้มปลาซิวเด้ ก็มี
น้องเบิดเลือกซอยเอาถึงขี้เหยื่อพี่น้อง แล้วเราก็สิไปล้างอีกน้ำหนึ่งเนาะ งามๆ เลยพี่น้อง สดๆ
สดๆ อยากสดปลา
ปลาสดๆ บ่แม่นอยากสดปลา
อยากสดๆ บ่ บ่แม่นอยากสดปลา
ปลาสดๆ บ่แม่นอยากสดปลา น้องเบิดว่าแม่ว่าอยากสดปลา อันนี้ปลาขาวมนพี่น้อง ปลาขาวมนหรือว่าปลาขาวหมากบก บางหม่องก็เอิ้นปลาขาวหมากบก แต่อันนี้เอิ้นปลาขาวดอกงิ้วแบบนี้
โอ้ย พ่อ น้ำมันสิตายแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ได้
นี่ไง
นี่